ครับ
ห้องสมุดค่ะสำหรับนักโทษที่หากต้องการเข้ามาอ่านหนังสือฟังเพลง พวกเขาจะต้องทำงานพิเศษนะคะ เพื่อเป็นการแลกเปลี่ยนค่ะ กลับออกมาจากโซน B block แล้วนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นห้องขังปกติค่ะ รีคะห้องนี้เขาสามารถเสียบปลั๊กฟังวิทยุตรงนี้ได้นะคะ รูสองรูนี้นะคะ แล้วข้างในมีหมากรุกหมากฮอตอะไรให้นั่งเล่นด้วยนะคะรีคะถ้าเกิดว่านักโทษเนี่ยเขาทำตัวดีใช่ไหมทางเรือนจำอ่ะเขาก็จะให้พวกอุปกรณ์เพื่อที่จะทำให้เขาไม่เหงาอ่ะ เป็นพวกแบบอย่างเช่นหนังสืออ่าน
ใช่ค่ะหนังสือ
สีระบายสี อุปกรณ์
เกม
ดนตรีหรือเกมอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อันนี้เป็นพวกนักโทษชั้นดีนะคะ
แล้วถ้าเป็นแบบว่า
นักโทษที่ไม่ดีก็จะโดนขังในคุกมืดแบบเมื่อกี้ใช่ไหม
ที่ไม่ดี ใช่
รอดูนะฮะ
และถ้าใครนะคะได้เข้าไปในคุกมืดก็จะ ออกไปได้แค่
อาทิตย์ละครั้ง
อาทิตย์ละครั้งค่ะแบบว่าอาบน้ำ
โอ้ย โอ้ยโหดมาก
อาบน้ำแค่อาทิตย์ละครั้งค่ะ
โหเหม็นเลยนะเนี่ย
ใช่ เห็นไหม
ตรงนี้นะคะ ไว้สำหรับญาติมาเยี่ยมใช่ไหมบี
ใช่ค่ะ
คุยอะไรกันตรงนี้นะคะ มาเยี่ยมคนที่ติดคุกนะคะ
น่ากลัวคุกเนี้ย นิวน่ากลัวไหมคุกเนี้ย
เฮ้ยบรีนั่นหัวอะไรอะ
อ๋ออันนั้นหัวปลอมค่ะแม่
อ้าวแล้วเขาทำหัวปลอมทำไมอะบรี
จะได้หลบหนีจากคุกค่ะ
อ๋อ แล้วเขาใช้อะไรทำหัวปลอมมาบรี
เขาใช้เพเปอร์มาเช่แล้วก็ผมที่ร้านตัดผมค่ะ
แล้วนี่ใคร
ผมที่มาจากร้านตัดผม
ใช่นั่นผมจริงค่ะ
โอ้โห แล้วนั่นรูนั้นเขาขุดออกไปเหรอบรี
ใช่ค่ะเขาใช้ช้อนที่เขาขโมยจากโรงอาหาร